สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม Podcast มั้ยวะ วันนี้นะครับอยู่กับเรา Semi Production EP ที่ เก้า นะครับผม เรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปถามออมนะครับ
เรื่องแข่งตัดต่อ
ตัดต่ออะไรอ่ะ
ตัดต่อภาพยนตร์ชื่อชื่อรายการเป็นว่าตัดต่อภาพยนตร์แต่ไปจริงๆแล้วมันคือตัดต่อวิดีโอปกติแหละไม่มีเชื่อหรอก
โห
สุดยอดไปเลย
ยอดจริงเลยนะฮะ
เยอะ energy เยอะว่ะวันเนี้ย
ก็คือกูกูไอเลี่ยมได้มีโอกาสไปแข่งตัดต่อรายการรายการหนึ่งมาไม่พูดชื่อกันจะได้พูดแบบชิวๆสบายๆได้
อ่ะ
อ่ะ
ก็เลยจะเอามาแชร์กันว่าแข่งตัดต่อเนี่ยประสบการณ์เป็นยังไงก็
โห
ยัง
ไอ้แพ้เรื่องเรียนปัญญาอ่อน
โทษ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 
เวอร์ไปเวอร์ไป จะได้ให้น้องๆที่สนใจด้านนี้เนี่ยเขามีแบบประสบการณ์ให้ฟังกัน
นอนเต็มเหรอวันเนี้ย
เริ่มจากที่คุณครูเราเนี่ยเขา ซ้อมเรา <laughs> ไม่ใช่ซ้อมแบบต่อยเรานะ <laughs> ซ้อมแบบ training การตัดต่อของเราเออ ซึ่งเขาก็เตือนเรามาว่าวันไปแข่งเนี่ยให้ให้พกแผ่นซีดีที่ลงโปรแกรม Premiere Pro ไปด้วยเพราะว่าที่แข่งเนี่ยมันจะไม่มี
เออแข่งตัดต่อที่ไม่มีโปรแกรมตัดต่อให้
อาจจะไม่มีเฉย
อาจจะไม่มีอ่ะให้เตรียมไป
อ๋อ
เพราะว่า
เตรียมไปกันไว้ดีกว่าแก้
ปีที่แล้วไม่มี
แต่ไมโครโฟนเนี่ยไม่ต้องเอาไปนะเขามีให้
อืม
พอมาถึงวันจริงปุ๊บไอสัตว์ลืมแผ่นซีดี
สุดยอดเตรียมความพร้อมสุด
ก็เลยชิบหายทำไงดีว่าก็เลยอ่ะมีเบอร์คุณครูที่เขาพาเรามาแข่งเนี่ย
ๆอืม
เออก็โทรหาเขาเขาบอกอ่ะโอเคเดี๋ยวมีแฟลชไดรฟ์ของรุ่นน้องอ่ะรุ่นน้องคือมาแข่งด้วยมาแข่ง
อืม ลำบากเข้าไปอีก
มาแข่งทั้งโรงเรียน อ่ะได้แฟลชไดรฟ์มาแล้วก็เดินเข้าห้องแข่งไปแล้วก็บอกเขาว่าเออผมจะลงโปรแกรมแต่ว่าลืมเอาแผ่นมาเอามาแต่แฟลชไดรฟ์ เขาบอกว่าถ้าจะใช้แฟลชไดรฟ์เนี่ยต้องไปลบไฟล์ในนั้นทิ้งก่อนเพื่อกันเราขี้โกงเผื่อเราเอาไอ้เหี้ยไปลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ่าอ่า
อืม
เอาแฟลชไดรฟ์น้องไปเสียบเข้าคอมปุ๊บ เขานั่งลบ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  แล้วพักเขาหันมาถามเราเอ้ยใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อ Premiere Pro ครับ น่าจะมีในคอมอยู่นะ <laughs> แล้วไฟล์น้องลบทิ้งหมดแล้ว
ไม่มันคือนั่นมันเป็นไฟล์เกมโอสุอะไรสักอย่างเลยแล้วแม่งลบหมดเลย
เออ
อ่าน้องเขาว่าอะไรไหมวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
เออก็ก็พอเสร็จจากวันนั้นใช่ไหมก็เอาแฟลชไดรฟ์ไปคืนก็จากกันจากกัน <laughs> ไม่ได้
เบอร์เลย อืมจากกันด้วยดี
อ่ะคราวนี้ไป เขาไปนั่งที่ตรงที่แล้วแต่คราวนี้ทุกคนเขามีไมค์กันใช่ไหมแต่ไมค์แต่ละคนไม่เหมือนกันคือถ้าไมค์ที่เขาเตรียมให้มันต้องเหมือนกัน
อืม มันต้องเหมือนกันคุณภาพเดียวกัน
แต่ไม่ไม่เหมือนกันสรุปเขาเอาไมค์มาเอง <laughs> แล้วที่แข่งอ่ะไม่มีให้ <laughs> โคตรโป๊แตกเลยไอ้เหี้ย อ่ะคราวนี้ก็จับฉลากได้ได้เรื่องของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
ไม่ใช่ sound effect
คราวนี้เขาก็แจกฟุตให้เราลงใส่คอมใช่ไหมอ่ะพวกกูนั่งเช็คฟุตกันคนอื่นเขาเวลาเขาเช็คฟุตเขาก็นั่งดูนั่งดูนั่งดูนั่งจำว่าตรงไหนต้องใช้ใช้อะไรพวกกูไม่พวกกูนั่ง
อืม
reverse เสียงกับฟังเสียงย้อนหลังกันเป็นแบบ Tenet อะ
มึงแข่งตัดต่อจริงปะเนี่ยหรือไปทัศนศึกษา
กูนั่งขำกันข้างๆเขานั่งเครียดเลยกูนั่งขำกันเนี่ย คราวนี้มันมีจังหวะหนึ่งอ่าคือเรื่องต้องต้องเอื้อมไปเสียบหูฟังอ่ะ
เออนั่นแหละ
เออไอเรื่องมันก็เอื้อมไปเสียบหูฟังใช่ไหมจังหวะเสียบไม่รู้มันโดนที่อะไรอ่ะคอมขึ้น shutdown ไอ้สัตว์
ไม่แล้วประเด็นคือเราไม่รู้สึกแบบรู้สึกผิดกับการที่คอมจะดับเลยแล้วก็หันหน้าขำอีเอ้ยคอมจะดับไว้
ซึ่งความเป็นจริงไอ้ห่ามึงต้องโหลดฟุตใหม่หมดเลยนะไอ้เหี้ยถ้าคอมดับไป
เออเสียเวลาไง
ไอไอเฮียข้างๆอ่ะคือเสียงเหมือน Windows ตอนปิดแล้วตึ้งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่ะคราวนี้ก็จะเริ่มตัดต่อแล้วซึ่งพวกกูตอนนั้นเนี่ยไม่มีไมค์ ก็โอเคตัดต่อมันไม่ใช่ไมค์อยู่แล้วเราต้องเล่าเรื่องด้วยภาพไมค์ไร้สาระคือเขาเขาพูดคิดแบบเข้าข้างตัวเอง
อืม อืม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 ไม่เอามาคนเดียวก็เลยคิดเข้าข้างว่ามันอย่างนี้ดีกว่า
เออ
ไม่ก็มันบอกว่าแข่งตัดต่อมันบอกว่าแข่งอัดเสียงอ่ะ
เออพวกกูแบบ
ก็แบบเออก็เลยแบบจังหวะการตัดการเล่าเรื่องของเสียงแบบพับพับพับ
เออ เล่าเรื่องด้วยภาพเนี่ย คราวนี้พอพักเที่ยงใช่ไหมครูเขาก็เอาข้าวข้าวกลางวันมาให้แล้วอยากกูก็ไปรับมามันเป็นถุงกอบแก๊บเนาะ
อืม
กูก็ อ่าเลี่ยมของมึงอ่านี่ของกู แล้วกูก็เพิ่งสังเกตข้างๆแม่งอัดเสียงอยู่ แม่งอัดเสียงกูก็ชิบหายแล้วเลี่ยมข้างๆไม่อัดเสียงอยู่ไอ้สัตว์กูก็เอ๊ะลองอีกสักทีดิขยับแม่งเลย แม่งแม่งแบบเหล่ข้างๆแล้วมันก็กดอัดใหม่
เฮียคนเฮียเลย
อย่าไปทำตาม
จังหวะนั้นในหัวกูคิดอะไรรู้ไหมถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีไมค์ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไอ้คนอื่นมันเจ๊งไปด้วยเลย
นั่งขยำถุงแม่ง
แล้วข้างๆกู
ไอ้เหี้ย
อ่ะก็ก็พวกกูก็ตัดตัดตัดไปใช่ไหมพวกกูก็ตัดเสร็จแบบเหลือเวลาอีกสี่สิบนาทีอ่ะเออแบบ render เสร็จแล้วนะเหลืออีกสี่สิบนาทีมันชิลมาก คนอื่นเขากำลังนั่งเครียดเลยกรรมการก็ตะโกนมาแล้วอ่าต้อง render แล้วนะเหลืออีกแค่สี่สิบนาทีเดี๋ยวไม่ทัน
อืม
อืม
คนอื่นนั่งเครียดนั่งรีบตัดกันกูเปิด Paint มาวาดรูปเล่น
ขอบคุณนะ
ไม่แล้วก็จะได้ไปฟังเพลงนี้ด้วย เพลงในหลวงสักอย่างอ่ะมันเป็นเพลงสักอย่างอ่ะแบบตอนแรกก็ฟังปกติแหละก็เออก็เพลินๆอ่ะคือมันมันก็ไม่มีเนื้อหาหรอกแค่แบบเพราะๆทำนองก็ดีเพราะมันไม่สามารถเปิด YouTube ได้
อืม
แล้ววันนึงก็เริ่มนึกตลกอ๋ออ๋อนิวนิวซีเควนขึ้นมา
อืม
ดึงเข้ามาฟังถอยหลังมันเอาซูเปอร์เดเฮ
<laughs>
เดี๋ยวนะแล้วแล้วคอมมัน render ช้าขนาดนั้นเหรอตั้งสี่สิบนาที
ไม่ไม่
ไม่มันเหลือเวลาไงเหลือเวลาสี่สิบนาทีแล้วมันก็
คือเขาตัดสินคือถ้าใคร render ไม่เสร็จแล้วเวลาหมดก็คือมึงไม่ได้คลิปเลยนะ
อ๋อเขาปรับแพ้เหรอ
เออ
อ๋อ
อ่ะคราวนี้ก็แข่งเสร็จเรียบร้อยก็รอประกาศผลคือพวกกูจำโรงเรียนข้างๆได้ว่าคือโรงเรียนอะไรพอประกาศผลปุ๊บไอสัตว์ได้ที่หนึ่งโรงเรียนข้างๆอ่ะ
ที่มึงไปบีบถุงก๊อกแก๊บใส่เขาอะนะ
ที่มันอัดเสียงนานๆแล้วเราบ่นมันนะ
ไม่แต่แต่มันแต่มันอัดเสียงอย่างเดียวจริงๆเว้ยมันแบบว่าแบบ
ไม่เป็นผลวะ
เออ
พวกกูนั่งเรียงคลิปนั่งดูฟุตกันแม่งมาถึงแม่งวาง เอ สี่ ปังแล้วแม่งเอาดินสอเขียนทั้งแผ่นอะทั้งแผ่นทั้งแผ่นจริงๆอะแม่งไม่ได้โฟกัสการตัดและการตัดแม่งคือรวบฟุตใส่อย่างนั้น
คือคืออัดเสียงก่อนแล้วมีเส้นเส้นเสียงอันมันยาวๆเลยเสร็จแล้วก็เอาฟุตที่ได้มาวาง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 เสร็จ
เออ
render
ก็คือวางต่อเลยไม่มี transit ปะมี transit ปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ก็ก็ก็
ไม่มี transit ด้วยเหรอ
ก็มีทานบ้างแต่แบบ
มีมีบ้างเออ
เหมือนคือเอามาวางเอาวางให้
ก็คือวางให้ต่อ
ให้มันเต็มอ่ะ
เชิงแบบพากย์เสียงอะนะ
เออ เออ
อืม
เหมือนแข่งพากย์เสียงมากกว่าแข่งตัดต่อ
เอ้าอย่าง
เออ
ใช่
งี้งี้กรรมการดูที่เนื้อหาอย่างเดียวแล้วเปล่า
เราก็ไม่รู้ คราวนี้พอพอแข่งจบใช่ไหมตอนตอนกลางคืนอยู่ดีเรื่องมันก็ทักกูมาบอกว่ามึงมีมีคนในห้องแข่ง
อ๋อ
add เฟซมา
เออ
เขาทำว่า
เขาเขาเขา add มานี่ก็แบบก็รับก็รับก็รับปกติเขา add กูก็รับกูว่าอ่ะรับเสร็จแล้วเขาพิมพ์มาว่าผลแข่งออกยังวะกูงงใครวะ
อืม
แล้วกูรู้สึกกูถามว่าว่าใครมันก็บอกว่าเออชื่อชื่อนี้นะแล้วเจอกูได้ไงอ่ะเจอที่ห้องแข่งตัดต่อกูอ๋ออ๋ออ๋อโอเคแล้วมันก็ถามว่าเออผลแข่งออกยังหรอวะยังไม่ยังไม่ยังไม่ออกเลยนั่งดูมาสักพักแล้วเออเนี่ยแล้วเป็นไงบ้างทำได้เปล่าก็นั่งก็ปึกคุยกันปกติแล้วมันก็บอกคำนึงว่าเนี่ยเห็นตอนเดินเข้าห้องมาแบบกลัวเลยแบบไอ้เหี้ยเด็กโรงเรียนนี่หว่าไอ้แบบเชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะแล้วเห็นแบบเห็นมากันนิ่งๆแบบหน้าหน้าตึงๆแบบเชี่ยแม่งต้องเก่ง
<laughs> เพิ่งตื่น
แล้วกูก็ถามว่าแล้วตอนพวกกูขำกันอ่ะได้ยินเปล่ามันบอกว่าได้ยินชัดได้ยินแบบชัดได้ยินทั้งห้องอ่ะ คือคือพวกกูนั่งขำกับตัวโยแบบ <laughs> ตบตบมันก็แบบโบ๊ะบะนั่งขำมันมีที่อะไรขำที่ยิ่งไอ้ไอ้ที่ฟังย้อนนะซูเปอร์ฮีโร่ฮูเหมือน
คือคือพวกกูก็พยายามขำเบาๆแล้วมันแบบเออได้ยินแค่แถวๆนี้ไอ้สัตว์สรุปแม่งดังทั้งห้องนี้
อ่า
นั่นแหละ
ก็มองว่าไอ้ห่ามันไปทำอะไรมาวะ
อ่ะคราวนี้ก็ตอนนั้นเราได้อันดับประมาณเจ็ดแปดมั้ง
แข่งกี่โรงเรียน
สิบห้าโรงเรียนมั้ง
ใกล้ๆกลางกลางๆแต่ก็แบบเกือบเหรียญทองแต่ก็ไม่อะแต่แต่คือคือมันเป็นเหรียญแต่อันดับมันก็ตามคะแนนด้วย
อืม นั่นแหละพวกกูก็เลยตัดสินใจไปแข่งอีกรอบแม่ง
อืม
อืม
อ่าซึ่งพอไปแข่งเราก็ใช้เทคนิคที่เราเห็นมาแล้วจากครั้งแรก
แต่นี่คือปีต่อไปแล้วนะ
เออนี่คือปีต่อไปละ
อีกปีนึงแล้ว
เราก็เห็นเทคนิคมาจากไอ้โรงเรียนที่ได้ที่หนึ่งแหละ
อ่ะ
ไปถึงพวกกูนั่งอัดเสียงอยู่เลย
แล้วได้ปะ
สรุปผลตอนนั้นก็ได้เหรียญทองแต่ว่าอันดับก็ประมาณอันดับสี่อันดับห้า
อืม
ก็อันดับอันดับขึ้นมาแต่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 ขึ้นเป็นเหรียญทองแล้วก็
เออ อันดับขึ้นมา เออพอรอบแรกรอบแรก
แต่คือเข้าไปคืออัดเสียงเดียวเลยกูเอาไมค์เอาหูฟังไปถึงกูใส่ครอบอ้อมอัด
อัดเขียนบทสคริปต์อัด
เออนั่งพูดพูดแบบ
นั่นแหละก็คืออยากฝากน้องๆว่าไปไปแข่งก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะเพราะว่ากูรู้สึกว่าการทำอะไรพวกเนี้ยมึงไปแบบสมองโล่งๆดีกว่าเออไม่ต้องไปแบบ เฮียต้องอัดสคริปต์ต้องเขียนสคริปต์ให้ชัดเจนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ความจริงไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเออ
จริงแล้วก็ทำของเราไปอะไรแต่ว่า
เออ
ถ้าตามมาตรฐานถ้าไม่ได้หวังแบบที่หนึ่งเหรียญทองอะก็แค่แบบ ก็ทำไปอ่ะ
นั่นแหละประมาณนี้สำหรับ อี พี แข่งตัดต่อนะฮะ
อืม สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางหน่อยนะครับผม ฝากติดตามพวกเราใน Spotify Google Podcast Castbox Anchor แล้วก็ Apple Podcast นะครับ และอีกสองช่องทางที่จะตามมาโดยมีซับไตเติลมาด้วยก็คือ Facebook และ YouTube Channel ชื่อ Semi Production นะครับผม ส่วน Instagram ชื่อ Semi underscore production นะครับผม
เฮ้ยแล้วก็เรามีช่องทางใหม่
เฮ้ย
นี่เป็นไง
ไม่ ไม่ได้ลืมนะ มันเป็นกลวิธีในการพูดเออ
เออก็คือช่องทาง Blockdit นะฮะแล้วก็มีช่องทางการติดตามเพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Twitter ชื่อว่า Semi Production นะฮะ
ครับผม ฝากกด follow ด้วยนะครับ ถ้าเห็นก็กด retweet ดิ้ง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 
ปวดหัวเลย
โอเคครับผม
ครับผม ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย